เช็คดวงเรื่องที่ต้องระวังทั้ง สิบสอง ราศีในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีเมษ อย่า enjoy มากระวังน้ำหนักจะพุ่งพรวดแบบไม่ทันตั้งตัว ราศีพฤษภ อย่าใช้จ่ายเงินเกินตัว มีโอกาสต้องใช้เงินก้อนใหญ่แบบฉุกเฉิน ราศีเมถุน ควรเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกระทันหัน ราศีกรกฎ ยิ่งสนิทยิ่งต้องมีความเกรงใจต่อกัน ทำอะไรควรนึกถึงใจเขาใจเรา ราศีสิงห์ อยู่ร่วมกับคนหมู่มากต้องรู้จักใจกว้างยอมรับความเห็นต่างราศีกันย์ ระมัดระวังจะเดือดร้อนเพราะคำพูดที่ไม่คิด ควรเลี่ยงปะทะคารมกับผู้อื่น ราศีตุลระวังเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้ง รู้ตัวอีกทีก็มีหนี้สินก้อนโตเสียแล้ว ราศีพิจิก ต้องแยกแยะอย่าเอาความเครียดจากที่ทำงานมาลงกับคนในครอบครัว ราศีธนู ได้ดีอย่าลืมตัวยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตน ก็ยิ่งได้รับการยอมรับมากขึ้นเท่านั้น ราศีมังกร ความประมาทเพียงเล็กน้อยอาจทำให้เกิดเรื่องบานปลายได้ ราศีกุมมักเจอแต่เรื่องที่มากวนใจทำให้เกิดความเครียดได้ง่ายต้องปล่อยวาง ราศีมีน ให้ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางไกล ควรเช็คสภาพรถให้ดีก่อน